สวัสดีค่ะ เจอกันอีกสักหนึ่งบรรยากาศค่ะ ช่วงนี้ช่วงเล่าสู่กันฟังค่ะ กับชีวิตของสองตายายในต่างแดน ฝากเข้าชมคลิปที่ผ่านๆมาด้วยนะคะ เรามีคลิปเก็บเบอร์รี่เก็บเห็ดตกปลา มีหลายๆบรรยากาศชีวิตในต่างแดนที่เราสองตายายเป็นอยู่กัน เราใช้ชีวิตกันอย่างพอเพียง หาอยู่หากิน แบบวิถีของคนชนบท วันนี้เราสองตายายก็เดินป่าหาเบอร์รี่ป่ารกๆแบบนี้ล่ะค่ะ คลิปนี้เราถ่ายทำในช่วงฤดูใบไม้ร่วง ทั้งใบไม้ทั้งหญ้าก็เริ่มจะแดงเหลืองแล้วค่ะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นต้นสนต้นคริสต์มาสพวกนี้นะคะยายสนก็บอกว่าเวลาฝนตกหรือว่ามีลมค่ะโปรดระมัดระวัง เพราะว่าต้นไม้ของเขามันไม่มีรากแก้วนั่นเองค่ะ ป่านี้จะรกหน่อยค่ะ ถ้าไม่รกแบบนี้ก็คงไม่เหลือให้เราเก็บ นี่แหละค่ะ เราถึงมาแชร์การใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนให้พี่ๆน้องๆได้ชม สำหรับพี่น้องที่เข้ามาประจำยายสนก็กราบขอบพระคุณมากๆ สำหรับพี่น้องใหม่ FC ใหม่เข้ามายายสนก็กราบขอบพระคุณมากๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองตายายด้วยนะคะ พวกเบอร์รี่แต่ละปีจะไม่เหมือนกันค่ะ ปีนี้ก็หายาก หายากแบบนี้ละค่ะ ก็สวัสดีทักทายค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋ายายสนก็บอกว่า นี่แหละค่ะ การเป็นอยู่ของพวกเรา หายากหรือหาง่ายก็ดูเอาค่ะ ที่เขาเรียกกันว่าป่าเงินแสนนั่นแหละค่ะ แสนจริงๆค่ะ แสนสาหัส แสนลำบาก แสนหายากก็อยู่นี้ค่ะ กว่าจะได้เงินแสนเขาไม่ใช่เรื่องง่าย เบอร์รี่ก็ไม่ค่อยจะดกค่ะ มีแบบนี้ล่ะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ยายสนสองตายายก็จะเรียกหากันว่าทางไหนดกก็เรียกค่ะ ทางไหนดกดกคุณตาก็เรียกไป ถ้าว่ายายสนเจอดกดกยายสนก็เรียกคุณตามา ป่าที่โล่งเตียนอะไรอย่างกันนั้น เขาเก็บไปหมดแล้วค่ะ เราก็เลยคิดหาเอาว่าป่าไหนมันควรจะเหลือให้เรามั่ง ถ้าปีไหนดกๆนะคะ ตักกระป๋องแบบนี้แป๊บเดียวก็เต็มค่ะ หรือว่าเจอป่าไหนดกๆ เราตักแป๊บเดียวก็จนดึงไม่ขึ้นนั่นแหละค่ะ อันนี้ตักไม่รู้กี่ครั้งยังไม่เต็มกระป๋องอยู่ค่ะ ถึงบอกว่าชีวิตในต่างแดนของสองตายายหาอยู่หากิน ช่วงนี้เล่าสู่กันฟังค่ะ หากว่าจะได้แต่ละถัง ถามว่าลำบากไหม ลำบากค่ะ ถ้าหากพี่น้องคนไหนจะมาก็คิดดูให้ดีค่ะ มันไม่ใช่ว่าของเราปลูกเอาไว้นะคะ แม้แต่ปลูกเอาไว้ก็จะดกหรือไม่ดกเราก็ยังไม่รู้ อันนี้เป็นเบอร์รี่ป่าเราก็หาเก็บเอาแบบนี้ ปีนี้จะขึ้นรถตะเวนหาไกลๆไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันแบบนี้แหละค่ะ ไม่คุ้มค่าน้ำมันนั่นเองค่ะ หายากมากสำหรับเรดเบอร์รี่หรือลูก ปัวลูกกะนั่นเองค่ะ ภาษาฟินิชนะคะ ปัวลูกกะ เราสองตายายมาก็ทั้งหอบทั้งหิ้วทั้งถุงทั้งถังค่ะ เต็มถังก็ใส่ถุง มีถุงเหลือเจอเห็ดก็ใส่เห็ด ได้อะไรพวกเราก็เอาค่ะ เหนื่อยก็นั่งพัก ตักแล้วตักอีกเงยแล้วเงยอีกก็ไม่เต็มกระป๋องที่ตักสักทีค่ะ เราสองตายายสู้ชีวิตกันมาตั้งแต่เบอร์รี่เริ่มสุก หลังจากเก็บเบอร์รี่เสร็จก็ต่อกันด้วยเก็บเห็ด ฝากเข้าชมคลิปเก็บเห็ดด้วยนะคะ วันนี้คุณตาก็เดินแบบระมัดระวังค่ะ เดี๋ยวจะตกหลุมตกบ่อ โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว อย่างไรยายสนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองตายายด้วยค่ะ กราบขอบคุณมากๆ ดูแลสุขภาพค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้า วิดีโอหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ